แซบเกินต้าน เบียร์ เดอะวอยซ์เสิร์ฟแฟชั่นชุดเทปพันตัว เผ็ดซี้ดไม่เป็นรองใครสำหรับนักร้องสาวเสียงใสเบียร์ เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์ล่าสุดออกมารัวช็อต เซ็กซี่ในแฟชั่นชุดเทปพันตัวโพสท่าสวยอวดหุ่นแซบย่านเยาวราช จะร้อนแรงเกินต้านแค่ไหนไปส่องกันเลย เบียร์มีชื่อจริงว่าภัสรนันท์อัศดมงคล เกิดวันที่ สอง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนราชินีบูรณะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ไอ จี เบียร์ภัสรานันท์เบียร์เดอะวอยซ์หรือหรือเบียร์ภัสรนันท์เป็นที่รู้จักมาจากการที่เธอเป็นเน็ตไอดอลที่มีจุดขายคือความน่ารักและสดใส และมีผลงานอย่างการถ่ายโฆษณาและถ่ายแบบมากมายรวมไปถึงยังเคยชนะเลิศการประกวด Pocky Star Contest มาแล้ว โดยเธอกลายมาเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางจากการที่เธอเคยได้เข้าประกวด The Voice Thailand Season สาม และสามารถเข้ารอบ Blind Audition ได้นั่นเอง โดยหลังจากการประกวดเธอก็มีผลงานทางด้านเพลงออกมาเรื่อยๆ รวมไปถึงยังมีพัฒนาการที่ดูโตขึ้นจากสาวน่ารัก เป็นสาวที่มีลุคที่เซ็กซี่มากขึ้น รวมไปถึงยังมีความสามารถทางการร้องเพลง จึงทำให้เธอกลายเป็นที่สนใจและติดตามของแฟนคลับในหลากหลายแนวเลยทีเดียว หลังจากจบรายการ The Voice Thailand เบียร์ The Voice ก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy และมีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องผลงานเพลงของเธอได้รับความนิยมจากแฟนเพลงเป็นอย่างมาก ส่งผลให้เธอกลายเป็นศิลปินที่มีแฟนเพลงติดตามเป็นจำนวนมาก นอกจากผลงานเพลงแล้วเบียร์ เดอะวอยซ์ยังมีผลงานการแสดงอีกด้วย เช่นภาพยนตร์เรื่องสลัมบอยซอยตืด และซีรีส์เรื่อง The Box กล่องหลอนซ่อนตาย ปัจจุบันเบียร์ เดอะวอยซ์ยังคงเป็นศิลปินที่มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง เธอเป็นศิลปินที่มีความสามารถและเสน่ห์ทำให้เธอเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จในวงการเพลง เธอเริ่มเป็นที่รู้จักในการเป็นเน็ตไอดอลผ่านโซเชียลมีเดีย ด้วยความน่ารักสดใสของเธอ เธอจึงเริ่มเข้าสู่วงการผ่านการประกวด Pocky Star Contest คว้ารางวัลชนะเลิศการประกวด หลังจากนั้นเริ่มมีผลงานโฆษณาออกมาให้รับชมกันอย่างเป็นระยะ และกลับมาเป็นที่รู้จักโด่งดังอีกครั้งผ่านการประกวดร้องเพลงในรายการ The Voice Thailand Season สาม เธอมีเสียงอันไพเราะ เสียงหวานใสจนได้ฉายา Angel Voice และได้รับคำชื่นชมอย่างมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นเธอเองไม่สามารถคว้าแชมป์กลับมาได้ หลังจากจบการประกวดเธอเริ่มมีผลงานในวงการเพลงให้แฟนๆได้ติดตามมากยิ่งขึ้น พร้อมผลงานการแสดงให้ได้รับชมเธอเองไม่ใช่เพียงเป็นสาวหวานธรรมดา เบียร์ เดอะวอยซ์นั้นยังมีการปรับลุคเซ็กซี่ที่ออกมาดูดีฉีกแนวของตนเอง เพิ่มความฮอตจนประหลอดแตกมากขึ้นไปอีก จนเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยทีเดียว